วิทยุครอบครัวข่าว
สวัสดีค่ะ เกรซ มหาดำรงค์กุลนะคะ รับบทเป็นพระสุพรรณกัลยาค่ะ
สวัสดีครับผู้พันโนตครับรับบทเป็นนัทจินหนอมครับ
สวัสดีครับผู้พันต๊อดครับ รับบทสมเด็จพระเอกาทศรสครับ
สวัสดีครับผู้พันเบิร์ดครับรับบทสมเด็จพระ Naresuan มหาราชครับ
สำหรับหนังเรื่องนี้ก็จริงๆไฮไลท์ก็คือว่าเราจะได้มารู้กันว่าหลังจากสงครามยุทธหัตถีแล้วเนี่ยเรื่องราว ในช่วงพระราชประวัติสุดท้ายของสมเด็จพระ Naresuan นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้เคยข้ามออกนอกชายแดนไทยนะครับ ไปฝั่งของทางพม่านะครับแต่นี้จะไปที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามสำหรับไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเบิร์ต
นอกเหนือจากเหตุการณ์ที่เราไม่ค่อยได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้จักในภาคนี้เนี่ย ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือบทสุดท้าย ภาพสุดท้าย ฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ที่จะปิดตำนานครับ รับรองครับ
สุดยอด อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาปิดตำนานที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยกันนะคะ นักแสดงทุกคนนะคะ ก็ใช้เวลากับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็ผู้กำกับด้วยนะคะ ท่านมุ้ยถึง 14 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะมาปิดตำนานนี้ด้วยกันค่ะ
สำหรับไฮไลท์เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็น เมืองของผมเองนะครับ เมืองมยุระปางสองนะครับ เห็นคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ ซึ่งรับบทโดยอาหนิงนะครับ แล้วก็พี่แพรนะครับ ดูว่าครอบครัวเนี่ยจะร้ายขนาดไหนนะฮะ
จริง
พ่อกับแม่จะมีการเสี่ยมสอนกันยังไง
ค่ะ
นะฮะเพื่อความเป็นใหญ่ในผู้การประเทศต้องติดตามชมนะครับ วันที่ 9 เมษายนคือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ขอให้ติดตามชมนะครับ พ่อวสานหงสาครับ
คือเดิมพันที่วางด้วยชีวิต